สบายดีพี่น้องเมื่อนี้ก็พ่อแอก็ลงมา เบิ่งนานพักเนาะพี่น้องมาใส่ปุ๋ยแล้วก็สิมาหด นานพักเนาะพี่น้อง นี่พักแม่จีดวาดมื้อนั้นก็กำลังแตกพี่น้อง ตัวนี้ผักหมพี่น้อง ผักหมแน่ผักซี่แน่ ปนกัน อันนี้ก็ผักกาดซ้อมพี่น้อง กาดซ้อมเด้อ สิมาให้ลูกไผ่หดพี่น้อง แล้วก็สิใส่ปุ๋ยเลยเนาะ ตอนนี้ก็สิมาใส่ปุ๋ยผักตัวนี้แหละพี่น้อง ผักกาดซ้อมผัก สลัดแม่จีดเพิ่นบงอยู่ นี่ก็ลูกไผ่เพิ่นก็มา มาใส่ปุ๋ยผักพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมันใช่ปุ้ยพักพี่น้อง
เออ เดี๋ยวเพิ่นเอาขี้เกียจมาพี่น้องเลย ขี้เกียจแล้วก็ใส่ปุ๋ยเด้ ใส่ลายเด้อใส่จักจักหน่อยจักหน่อยใส่แล้วจังหดพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยผักเนาะพี่น้องเนาะ ไผ่ผู้หนึ่งบ่อยู่พี่น้องเลยเมื่อยมราชแล้ว ยังแต่ซองไผ่บ้านนะ มื้อนี้ก็พ่อแอมาเป็นมือกล้องเด้อพี่น้องเลย แต่เว้นก็ใกล้กำลังสิตกดินแล้วล่ะ นี่ก็ใส่นานที่สองแล้วพี่น้อง นานที่สองเนาะบัดนี้ผักสลัดตัวนี้ เบิ่งคลิปก้อนๆแล้ว เอฟ ซี อาจจะฮู้จักเนาะเพราะว่าแม่จีดกับลูกไผ่เพิ่นเพิ่นมาบ่งผักพี่น้อง ใส่แต่ตัวเฮาบ่งใหม่เด้อตัวน้อยเกิดใหม่นี่บ่ใส่เด้อ ใส่เปื่อยเลย ผักหาก็เกิด พอแล้วบัดนี้ ขี้เกียจพี่น้องเอ้ยเอาพุ่นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาหดเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ ให้ลูกไผ่เพิ่นหด พกมีผักบัวพี่น้อง ผักบัวผัก ซีผัก ขะแยะผักอย่างมีเบิดพี่น้องเลย คนฮดก็คือลูกไผ่กกพี่น้องเมียเท่าตูน อีกประมาณจักทิศสองทิศสิมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอีกพี่น้องเลย ว่าผักแม่จีดสีงามขนาดใดเนาะพี่น้อง เจ้าของเพิ่นบ่ได้มาเมื่อยพี่น้องเพิ่น มาแตะคุดกระปู เมื่อย ก็เลย บ่ได้มานำลูกไผ่ เมื่อหลายเมื่อใดก็ไปขุดกระปูพี่น้องหาอยู่หากิน ตามท้องไร่ท้องนาตามภูผาป่าดง นานที่สองแล้วพี่น้อง นานที่สองแล้ว เนี่ยเท่าตูนเพิ่นหดเนาะพี่น้อง มันจะมีขี้แกบนำเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็กำลังสิเกิดเนาะพี่น้อง เมื่อนี้ก็พ่อแอเป็นมือกล้องเนาะพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าภาคโบเก่งคือลูกไผ่พี่น้อง
นานที่สามบาท
เออเดี๋ยวนานที่สามแล้วพี่น้อง นางไทยเป็นผู้ฮดพี่น้อง นางตุ้ยเลยเป็นผู้คนน้ำมาพี่น้องน้ำอยู่ในกระพุ้ยนี่มันหน่อยเดียวพี่น้องบ่พอ มันจะบ่พอเนาะพี่น้อง จะได้ไปคนเอามาแต่ห้องอาบน้ำพี่น้อง ลูกไผ่แม่จีดพ่อแอจะพากเก่งเมื่อคู่คนพี่น้อง นี่ก็คือเบี้ยหมักบวบพี่น้องเลยพ่อแอเป็นคนปลูกเนาะ เบี้ยหมักบวบปลูกหลายๆเพราะว่าเพื่อมันโตมันตายเนาะพี่น้อง ก็มีมันต้นพี่น้อง พ่อแอก็ปลูกมันต้นแน่ปลูกหัวตะไคร้แน่พี่น้อง หัวตะไคร้เนาะ นานน้อยๆนี่ก็แม่น นานของนางกุ้งพี่น้องจักเพิ่นปลูกหยังล่ะ เห็ดน้อยๆน้อยๆน้อยๆนานเพิ่นนานน้อยๆพี่น้อง มีหัวผักบัวหัวผักเทียมแน่ หัวตะไคร้พ่อแอปลูกแน่พี่น้องปลูกหลายแนว จะมีเบี้ยหมักบวบยาวพี่น้อง กับเบี้ยเบี้ยผักนางกุ้งนี่ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเลย
ฮอดตัวนี้เลยนะคะ ด้าน นั่นที่ชี้
นานที่สี่แล้วพี่น้องเลย คดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ตัวนี้คือผักกาดซ้อมด้วยพี่น้อง หรือว่าผักกาดกวางตุ้ง แม่จีเพิ่นเอามาว่านพี่น้อง พอละอีกประมาณทิศหนึ่งพี่น้อง ประมาณทิศหนึ่งก็คือสิสิพอกินแหละ
พ่อบอก จักเลย ทำไม
ก็หดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นานที่สี่แล้วยังอีกนานหนึ่งพี่น้อง อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่สิถ่ายให้ เอฟ ซี ทั้งใกล้ทั้งไกลเบิ่งอีกพี่น้องเลย ว่าผักแม่จีดเพิ่นสิใหญ่ขนาดไหน ขนาดใดเนาะ ในกนานที่ห้าแล้วพี่น้อง ผักสลัดตัวที่ใส่ ปุ๋ยขี้เกียเนาะพี่น้อง นานที่ห้านานสุดท้ายเลยพี่น้อง ทางตุ้ยเขาก็ลกหญ้าพี่น้องเลย
หญ้าหลาย
เพราะว่าหญ้าก็เกิดนะพี่น้องเลย ลกหญ้านำนางไทยเป็นผู้ฮดเนาะพี่น้องเนาะ มันใกล้สิแล้วแล้วล่ะ มันก็ลกหญ้าไปนำพี่น้อง
คุณจะนำสองใส่ขึ้นมา
นี่ก็ลกหญ้าพี่น้องก็มายาวพี่น้องหาก่อนนะ โอ้ สุดสายเริ่มป่งขึ้นมาพี่น้อง
นางตุ้ยก็ลกหญ้าไปนำพี่น้องนางไทยก็หด หดแล้วจังน้อยก็มาลกหญ้าอีกพี่น้อง เพื่อผักสิใหญ่นี่ก็สิพอแห้งแล้วพี่น้องเลย
หญ้านี่มันสิใหญ่ก่อนผัก
ขึ้นหาความมายาว
หดกกมกกกล้วยกกสุดท้ายนี่ลูก ก็มาหดกกกล้วยนะพี่น้องเนาะนี่ พอแอเอามาปลูกนะ ขยายพันธุ์พี่น้องค่ะกำลังป่งหน่อพี่น้อง เออ หดมือละเทื่อพี่น้อง ก็สิหดแต่ยามแรงเนาะพี่น้อง ยามมื้อเช้าแหละบ่ได้หด ตอนนี้ก็มาลกหญ้าพี่น้อง หญ้ามันเกิดขึ้นหลายพี่น้อง ให้นางไทยกับนางตุ้ย เพิ่นลกจักหน่อยพี่น้อง มันงามผักแล้วมันสิบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือหน้าตาคนที่ลกหญ้าพี่น้อง
หน้าตาแบบจากซีเรียสบ่
ลกพอให้ผักเกิดขึ้นจักหน่อยแล้วก็พอมันมีแห้งพี่น้อง พ่อแอแล้วบ่เห็นหุ่งเลยพี่น้องจักลกก็ยันลกผักนำแหละพี่ ตาบ่อยากเห็นหุ่งเลยพี่น้องเลย ได้ใส่แว่นแหละพ่อแอก็เลย ภาคกะบ่เก่งปานใดพี่น้องบ่ซ้ำลูกไผ่ ลูกไผ่ภาคเก่งเบิดทุกคนพี่น้องเลย นางตุ้ยนางกุ้งนางไทย ประมาณห้านานเนาะพี่น้องพ่อแอเฮ็ด ห้านานใหญ่ๆเนาะ
อ่ามาฮานี้กะลาพี่ลาน้องไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์พ่อจี๊ดเอ้ย
กด
พ่อแอแม่จี๊ดเด้อพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
สบายดี บ๊ายบาย